วันนี้นะคะซอกแซกซอกแซ่บของเรานะคะ พามาอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บคุณแจ๋วค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะแบบเข้าคิวกันยาวมาก
แต่ร้านเขาอะเก่าแก่นะ
50 ปีแล้วอ่ะ
อุ๊ยอายุเท่าพี่เอกกี้เลยอ่ะ
เออจริงตีเจ้าของรายการ
ก๋วยจั๊บไม่ตับค่ะ ผักโรยเยอะ
ก๋วยจั๊บตับไม่เอาผักโรยค่ะ
หนูเอาทุกอย่างไม่ใส่กระเทียม
เดี๋ยวดูนะผิดเปล่า
อันนี้ของคุณอ้นค่ะ
คุณอ้นอยู่นี่เหรอ
ของคุณอ้นอยู่นี่
คุยได้ทั้งงานอ่ะ
ถ้าจะสั่งพิเศษกับธรรมดาสองอ่ะให้สั่งธรรมดาสองดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
แม่ลืมบอกว่าไม่ใส่เต้าหู้เอาออกได้ไหมอ่ะ
หนูก็วางไว้ในชามนะลูก
แม่อยากได้ไข่ด้วยได้ไหมคะอ๋อมีค่ะแม่ขอโทษเนาะยังควานไม่เห็น
ไข่ไข่
อุ้ยแม่หมูกรอบดี
แม่หนังหมูยังอร่อยเลยค่ะมูวี่
ทุกอย่างอร่อยหมด
ทุกอย่างอร่อยหมดแล้วตาแข็งมากคือมั่นใจ
พ่อนม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะซอกแซกซอกแซ่บของเรานะคะ พามาอยู่ที่สะพานควายค่ะ มาร้านก๋วยจั๊บคุณแจ๋วค่ะ เปิดมากว่า 50 ปีแล้วนะคะ เขาลือหึงเลย ว่าคิวยาวมาก โอ้โห ก่อนหน้านี้เนี่ยนะแบบเข้าคิวกันยาวมาก แต่ก่อนเนี่ยเปิด5โมงเย็นตอนนี้เปิด 11โมงจนถึง5โมง
ดีเขาบอกว่าเปิดรับ3ชั่วโมงก็หมดแล้ว
ใช่
แล้วนี้เราจะได้กินไหมอ่ะ
ได้กินเพราะว่าเราโทรมาแล้ว
แม่เก็บให้เรา
ใช่3ที่แค่นั้น
มีทีมงานด้วย
ต้องเข้าซอกนิดนึงค่ะเข้าตรอก
ไม่ตอนนี้เราบอกคุณผู้ชมก่อนว่ามันพิกัดใกล้บิ๊กซีสะพานควายปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ทางออกของที่จอดรถบิ๊กซีสะพานควายปุ๊บนี่ถึงเลยค่ะ
นี่เรายืนหันหน้าให้บิ๊กซีสะพานควาย
แล้ว
จากนั้นไปทาง
ซ้ายค่ะ
ซ้ายเดินค่ะ
เห็นกางเกงในปุ๊บ
ฉันไม่ชายนะคะเอาไว้ใส่ร้าย
เฮ้ยแอปแดงได้เหรอ
ได้
ได้
แอปแดงได้นี่ไง
นี่กางเกงใน
ปกติคุณแม่ใส่สามเหลี่ยม
ถ้าใส่บาร์กันหรืออย่าใส่จ้ะ
แล้วมันจะตรงตะข่ายไหมคะ
ขอแนะนำชุดไทยให้คุณธัญญาและคุณเอกกี้ใส่ไลฟ์ขายสินค้าค่ะาลิยา
คุณธัญญาขายยาลิยาย
ยาลิยา
ใส่ไข่เพชร
ใช่ค่ะ
จะดีเหรอ
นี่เธอแปรงสีฟันจ้ะ
ขัด
หลังจากกินก๋วยจั๊บเสร็จแล้วแปรงสีฟันจ้ะ
พี่เอกชุด
อะไร
ชุดพระเจ้า
นี่เรียกดังตกใจ
พี่เอก
เฮ้ยเธอโบ
กับกล่าวฝ่ายพระมุนี
เหมาะมาก
นี่คุณแม่หัวเราะใหญ่เลย
ใส่กันเลกิ้ง
นี่วันนี้จะถึงก๋วยจั๊บมาแล้วก๋วยจั๊บจะถึงเธองานวันลอยกระทงฉันเตรียมชุดอีเวนต์ละ
แต่ว่ามีชุดมีทุกอย่างพร้อมแต่ไม่มี
งานงานงาน
ไม่ใช่ไม่มีผู้ชาย
ไม่แน่นะใส่แล้วอาจจะมีผู้ชายก็ได้
กางเกงใน
กางเกงในอีกแล้วชอบกางเกงในจังเลยอะเดินแล้วเจอกางเกงในอะ
ไม่เคยเห็นกางเกงในนานแล้วอะ
เห็นแต่ของตัวเอง
ครั้งล่าสุดปีไหนกางเกงในชายอะ
อย่าให้พูดเลย
ตอนไหน
อย่าให้พูดเลย
25หรือเปล่าหรือเมื่อเช้า
หิวมากเลยไส้ขิวแล้วเนี่ย
ตอนนี้ต้องเติมความหวานก่อน
โทรเรียกแม่แจ๋วก่อนนะ
เอาเลยแม่แจ๋ว
ต้องโทรเหรอ
แล้ว
แม่รับออเดอร์เลยจ้ะแม่เดินเข้ามาเลยจากตรงทางหาจ
หน้าจอหน้าจอไม่แจ๋วเฮ้ยแม่แจ๋ว
สวัสดีค่ะแล้วแม่ไม่ได้รับสายด้วย
อุ้ยแม่แจ๋วไส้คอสวยมากจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
สั่งได้เลยเนาะคะ
สั่งได้เลยค่ะ
หนูเอาก๋วยจั๊บไม่ตับค่ะ
ค่ะๆค่ะ
ค่ะผักโรยเยอะ
หนูเอาก๋วยจั๊บตับไม่เอาผักโรยค่ะ
แม่จะจำได้ไหมอะ
ตับล้วนเหรอคะคือไม่ใส่ข้างในใส่ตับ
ใช่แต่ว่าเอาหมูปกติ
ได้
แล้วก็ไม่ใส่ผักโรย
ไม่ผักโรย
โอเค
หนูอะไรคะ
สลับกัน
ของหนูไม่ตับไม่ผัก
โรยเยอะๆเห็นไหม
อ๋อแม่ต้อง
แม่จดเลย
จับ
ของหนูยังไม่สั่งเลยค่ะ
หนูเอาอะไรลูกหนูเอาอะไรลูก
หนูเอาเลยหนูเอาเลยเสียใจหนูเอาทุกอย่างไม่ใส่กระเทียมขอหมูกรอบเยอะๆ
แม่เอากระดาษมา
ไม่แม่รู้แล้วทุกอย่างไม่กระเทียมๆได้ค่ะแล้วก็ไม่ในใส่ตับไม่ใส่ผักแล้วของหนูไม่ตับผักเยอะ
ใส่หมูกรอบเยอะ
แม่รีบเร็วเดี๋ยวมันละลาย
แม่อย่าเพิ่งใส่พริกมานะ
เดี๋ยวมันละลายหายไปจากสมองแม่
แม่จะจำได้ไหม
ฮะ
แม่จะจำได้ไหม
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็เป็นกระเทียมแล้วก็มีกระเทียมมาแล้วก็มี
ไม่เอาเดี๋ยวต้องไปเจอผู้คนกระเทียมไม่ได้
เมื่อกี้พออ้นสั่งเลยคำเลยอะเพราะว่าเราสลับกัน
สลับพี่ไม่กินผักโรยหรอไม่เอาจะสั่งใหม่ทันที
แต่แม่อย่าใส่กระเทียมมานะไม่ชอบ
ใช่แต่แม่ต้องไม่ตับนะตับมันเหม็นวูบอะทำไมมีกินตับได้
มันอร่อย
ตับอร่อยถ้าสดๆ
ตับชอบกระเทียม
กลิ่น character มันอะ
ไม่เธอลงปุ๊บเธอต้องขึ้นเลย
นี่เห็นไหมคนเรานะมันมีความเยอะมันมีความเยอะส่วนตัว
ความเยอะ
ความเยอะ
แล้วพอมา3คนก็
เยอะมาก
ลงตัว
ลงตัว
เยอะแบบลงตัวแต่ร้านเขาอะเก่าแก่นะ
มาก
50 ปีแล้วอ่ะ
อุ้ยอายุเท่าพี่เอกกี้เลยอ่ะ
เออจริงจริงจริงเจ้าของรายการ
ก็จริงพี่เอกกี้เกิดพอดี
ทวนเลยเหรอทวนเลยเหรอ
ฉัน50 ปีพอดี
แสดงว่าแม่แจ๋วจะต้องทำตอนสาว
แจ๋วได้ไหมแจ๋ว
แจ๋ว
แจ๋วก็คือ
แจ๋ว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 จอแจ๋วจำตึกอย่างเงี้ย
แล้วก็สามารถสั่งเครื่องดื่มได้
เพราะว่าอยู่ด้านข้างนี้
สถานีกาแฟ
แล้วทำไมคุณไม่สั่งกาแฟคุณสั่งบวย
เธอ
อยากกินอะไรซ่าๆแม่มัน
ใครจะหาชุดไทยนะเอาไว้ไลฟ์ขายของนะตรงนี้ด้านหน้าซอย
เขาซื้อชุดไทยคอปีนไปไลฟ์
ซื้อไปแล้วเหรอคะ
ขายสร้อยสองบาท
พี่เอกกี้ซื้อจริงๆเหรอ
ซื้อไปแล้ว
รอดูนะรอดูพี่ใส่
แก้บนนะ
รอดูพี่ใส่
เป็นชุดรำแก้บน
เอาเหรอจะใส่เวลาไลฟ์ไง
ไม่ใช่ว่าใส่กลางคืนนะน่ากลัวนะ
แล้วก็อ้าวพูดแล้วน่ากลัวจริงๆพูดแล้วน่ากลัวเธออย่าเข้ามานะ
ไม่แปลกเซ็กซี่ดี
ที่นี่เขาจะมีอะไรบ้างก็มีหมูชิ้นมีหมูกรอบมีไข่เป็ดเต้าหู้เลือดหมูหนังตับปอดไส้จ้ะ แม่
อุ้ยแล้วแม่มาแล้วแต่แล้ว
คุณแม่เสิร์ฟเองเลยอ่ะ
แม่ยิ้มมาเลยนะ
เหรอคะ
เดี๋ยวดูนะผิดเปล่าแม่ไหน
ไม่ผิดค่ะ อันนี้ของคุณอ้นค่ะ
คุณอ้นอยู่นี่เหรอ
ของคุณอ้นอยู่นี่
อุ้ยได้เนื้องานอ่ะได้เนื้องานอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวคุณเอกรับแป๊บนึง
คุณผู้ชมอย่าว่ากันนะ
เองเลยอ่ะ
เราไม่ได้เล่นโทรศัพท์อันนี้
อ้าวเธอไม่ใส่ผักเลยเหรอ
ใช่มีไม่กินผักไง
ไม่กิน
หมีเธอโตแล้วฉันว่าฉันหนักแล้วนะ
เขาใส่แค่ผักโรย
คุณแม่อยากถามว่าธรรมดากับพิเศษมันต่างกันยังไงอ่ะ
ก็พิเศษก็จะเยอะ
เยอะเท่าไหร่เพิ่มกี่ชิ้นเพิ่มหมูกี่ชิ้น
เยอะ
เท่าไหร่
เพิ่มหมูกี่ชิ้นเล่าสิ
เพิ่มทุกอย่างแหละอย่างละชิ้นอย่างละชิ้น
ทำไมมีพิรุธอ่ะเห็นไหม
อ๋อตับชิ้นหนึ่งหมูชิ้นหนึ่งหมูกรอบชิ้นหนึ่ง
จ้าแม่พูดแบบเปิดใจเลยนะ
พูดแบบเปิดใจ
ถ้าจะสั่งพิเศษกับธรรมดาสองอ่ะให้สั่งธรรมดาสองดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เยอะกว่าเนาะ
อะไรวะ
คุ้มกว่า
มันจะคุ้มกว่า
เพราะ 70เนี่ยมันก็คือตับอีกแค่ชิ้นเดียวไส้อีก2ชิ้น
พิเศษเนี่ยเพิ่มแค่10 บาท
แม่ลืมบอกว่าไม่ใส่เต้าหู้เอาออกได้ไหมอ่ะ
หนูก็วางไว้ในชามนะลูก
เห็นไหมแม่อยากได้ไข่ด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แม่
ไม่ได้ใส่เหรอ
เอาใส่มานี่
เรามีไข่เรามีไข่
อ๋อมีค่ะแม่ขอโทษเนาะยังควานไม่เห็น
ไข่
แม่นี่จะดูออกได้ไงว่ามันเป็นไข่เป็ดแม่ไม่หลอกแล้วใช่ไหม
ไม่หลอกค่ะ
ถ้าไข่เป็ดไข่ไก่ต่างกันยังไงคะ
ว่ะ
ต่างค่ะ เพราะว่าไข่ถ้าไข่ไก่อ่ะมันจะผ่าไม่ได้ไส้มันจะแตก
อุ้ยดีรสชาติ
นี่แต่ก่อนอ่ะแม่เขายังไม่ได้มีคูหานี้นะเขาขายอยู่ข้างๆรถเขาใช่ไหมเป็นรถเข็นแม่เล่าสิคะ
แม่ซื้อที่ตรงนี้เลยเหรอ
แม่ซื้อ
เมื่อ50 ปีที่แล้ว
ไม่ได้ซื้อ
โอ้ยแม่ซื้อโอ้ยแม่
ไม่เป็นไร
คือว่าขายดีมากจนต้องเช่าอันนี้เลย
ใช่
เพราะคนมากินเยอะมาทานเยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมตอน50 ปีที่แล้วถึงมาขายก๋วยจั๊บอ่ะ
มีสูตรของคุณแม่
อ๋อแต่คุณแม่ไม่ได้เปิดร้าน
คุณแม่เปิดร้านเมื่อก่อนนี้คุณแม่เปิดร้านและเราอ่ะเป็นผู้ช่วย
รุ่นสู่รุ่น
ใช่รุ่นสู่รุ่น
สมัยแม่พี่แจ๋วเปิดที่ไหนคะ
ก็ในตลาดเมื่อก่อนนี้ตรงบิ๊กซีจะเป็นตลาด
อ๋อ
เขาเรียกว่าตลาดสะพานควาย
อุ้ยหมูกรอบกรอบดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยอร่อย
ได้ยินเสียงพี่เคี้ยวมันกรอบกรอบกรอบเลยอ่ะ
ไส้รสอ่ะล้างเองปะคะไส้
ล้างเองค่ะ
เก่ง
ค่ะทำเองทุกอย่างค่ะ
ทำไงไม่ให้มีกลิ่นคาว
ทำยังไงไม่ให้มีกลิ่นคาว
ไม่ให้มีกลิ่น
ความสะอาดค่ะ
อุ้ยแม่อร่อยอ่ะ
แบบนี้ต้องตื่นกี่โมงอะคะ
ค่ะโอ้แม่ตื่นสายเพราะแม่ชำนาญแล้ว
แม่เราอย่าขิงสิแม่ตื่นกี่โมงอะไร
งั้นตื่น7 โมง 7 โมง 5 นาทีเสร็จแล้วจ้ะ
อ้าวไม่แม่ตื่นตี 5 11 โมงแม่ก็
คือแม่เตรียมของจนคล่องแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะแม่
อุ้ยแม่หมูกรอบดี
แม่หนังหมูยังอร่อยเลยค่ะมูวี่
ค่ะทุกอย่างอร่อยหมด
ใช่ไหมคะ
ใช่
ทุกอย่างอร่อยหมดแล้วตาแข็งมากคือมั่นใจทุกอย่าง
ไม่ต้องปรุง
อร่อยหมด
ไม่ต้องปรุงก็ได้เนอะ
โอ้แต่
ไม่ปรุงใส่แค่พริกน้ำส้ม
พริกน้ำส้มแม่อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะดีงาม
อะไรที่เป็นส่วนที่ยากที่สุดในการทำก๋วยจั๊บคุณแม่
แม่เล่าสิ
หมูกรอบมันยากตอนทอดไงเพราะว่ามันจะกระเด็นใช่แล้วกว่าจะทอดกรอบมันต้องใช้เวลา
แม่
ว่าไง
แม่เล่าช่วงที่แบบร้านพีคๆหน่อยนะคะที่มีรับบัตรคิวบรรยากาศเป็นไงคะ
โอ้โหแน่นค่ะก็คือมาลุมแม่ค้าใช่ค่ะ
เครียดไหมคะตอนนั้น
ก็ไม่เครียดค่ะดีใจ ดีใจค่ะ
ลูกค้าส่วนมากเป็นลูกค้าแถวไหนแถวนี้หรือว่ามาจากทั่วสารทิศ
ก็มาทุกที่อ่ะเพราะว่าขาประจำมันจะเยอะ
แล้วพอเขาเอาไปรีวิวต่อคนก็มา
หมูกรอบอร่อยมากเลย
ทำไมเลือดไม่เหมือนที่ไหนเลย
ปกติกินหนังนะเนี่ย
เลือดมีความหนึบหนึบหนึบ
ค่ะ
แม่ละตอกเนี่ยเขาจะเรียกว่าตอกอะไรไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลย
ต่อเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกตลาดจอมมารี
จอมารี
แต่ถ้าตอนนี้เขาคือสมัยใหม่นี้เขาจะไม่รู้จักแล้ว
เรียกตอกบิ๊กซีละ
ใช่
มาง่ายๆนะทุกคนจอดรถที่บิ๊กซีใช่ไหมแล้วก็เดินออกมาถึงบิ๊กซีแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เข้าซอกเลย
แล้วเปิดทุกวันไหมคะ
หยุดวันอาทิตย์ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวัน
โอ้ยลูกค้ามาอะไรก็อดกินน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
แต่ต้องพักบ้างต้องพักบ้างเนาะ
นั่นน่ะสิก็แม่เหนื่อยอ่ะต้องให้แม่พักบ้างสิ
ให้พักเนาะทำอะไรหรือว่าไลฟ์ขาย TikTok ใน TikTok
ไม่อ่ะแม่ก็ดูละครพวกหนูเล่นนั่นแหละ
โอ้ยต้องประกาศแสนนี่ต้องประกาศแสน
ตัวจริงในทีวีแม่อธิบายทีละคนเลยไม่เหมือนยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมอ่ะเนาะ
เหมือนเดิม
เหมือนในทีวี เพียงแต่ว่าถ้าในทีวีเนี่ยจะดูตัวใหญ่หน่อยจะอวบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ตัวจริง
ตัวจริงเลิศค่ะเลิศค่ะ
แม่
ร้านก๋วยจั๊บคุณแจ๋วเนี่ยเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ 11 โมงจนถึง 5 โมงเย็น ปิดวันอาทิตย์ไม่ต้องมานะจ๊ะ ให้คุณแม่แจ๋วเนี่ยพักบ้าง
ให้พักไปเดินบิ๊กซีหน่อย
จะช้อปปิ้งบ้างต้องใช้ตังค์ไม่ต้องทำการแต่งงานเนาะร้านอยู่ข้างบิ๊กซีสะพานควายนี่แหละนะฮะ ก็คือสมมติจอดรถบิ๊กซีใช่ไหมออกมาเลี้ยวซ้ายซ้ายมือเรา
จุดสังเกตก็คือเดินเข้ามาเจอแม่เลย
หน้าปากซอยจะมีร้านขายเสื้อ
ขายเป็นชุดไทยๆซอยแรกนะคะ
ชุดไทยใด ซอยแรกเลยใช่
อย่าเลยไปซอย2ไม่ใช่ค่ะ
แม่อร่อยมากแม่ดูสิแม่ปลื้มมา
ปลื้มค่ะปลื้มปลื้ม
อร่อยจริงๆอยากจะให้ทีมเราได้กินเลยอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้กินถ่ายเสร็จก่อนนะ
ครับขอบคุณคุณแม่มาก
ขอบคุณนะคะแม่แจ๋วขอบคุณค่ะ
มาคุยกับเรานะคะ
ค่ะ
ทุกคนขายดีขนาดนี้คุณแม่เนี่ยครูหาเดียวไม่พอนะ
จริง
สมมติถ้าเกิดว่าต้องการคนอยู่ขยายเนี่ยต้องการเงินทุนเพิ่มอะทำยังไงอะมี
ก็ต้องติดต่อธนาคารออมสินเลยค่ะธนาคารออมสินเนี่ยเขามีสินเชื่อธุรกิจรายย่อยสำหรับผู้ประกอบการนะคะที่ต้องการเงินทุนเพื่อขยายร้านหรือต้องการทุนเพิ่มนะคะแล้วตอนนี้เขามีนะคะวงเงินสูงสุดให้ถึง1 ล้านบาท และผ่อนนานสูงสุดถึง 10 ปี เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะที่มีหน้าร้านนะคะ ต้องการเงินลงทุนหรือว่าเงินหมุนเวียนเพิ่มค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขาได้เลยนะคะ หรือว่าไปลงทะเบียนไว้นะคะ ขอสินเชื่อตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 นี้นะคะ หรือว่าโทรไปที่ GSB Contact Center 1115 นะคะ รีบมาเป็นลูกค้าธนาคารออมสินกันนะคะ เพราะว่าเป็นลูกค้าธนาคารออมสินเท่ากับช่วยสังคมค่ะ
ใช่อยากกินอีกอ่ะคุณอา
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
เราสรรหาร้านให้กับพวกคุณ แล้วพวกคุณก็อย่าลืมแนะนำเรามาด้วยนะ ว่าอยากให้เราไปซอกแซบร้านไหนยังไง
จริงค่ะ
ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ
นะทุกช่องทางเลย
ทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นนะคะ มาเจอพวกเราได้นะคะ ทาง YouTube Tanya Story นะคะ หรือว่า Facebook นะคะซอกแซกซอกแซบหรือว่าทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ กดกระดิ่งรอไว้รอไว้
คุณคะ
รอไว้
คุณจะหมดถ้วยแล้วค่ะ
โอ้โห
หมดชามหมดถ้วย คุณอยาก
โชว์หน่อย
ดูเขาไม่เผื่อร้านอื่นเลยอะ
ร้านไหนของจริงจับใจความดิฉันได้เลยค่ะ
เธอหมดแซบ
อยากกินอีก เดี๋ยวรอดูซิว่าพี่ตากล้องจะนั่งกินไหมถ้านั่งกินปั๊บจะสั่งจามสอง
ฉันอีกสองร้านฉันอีกสองร้าน
ดีงาม
อร่อย
สวัสดีค่ะ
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 ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไง ดูนี่ค่ะ
รถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกัน ฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
หายใจ
ไม่มากเรื่อง ต่อเลยค่ะ ทิป Smart Assist บริการพิเศษ พร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์ ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย ชั้น 1 เริ่มต้นเพียง 4,900 บาท
แม่แจ๋วหรือเปล่าคนนั้นน่ะ
ใช่สิ
ใช่หรือเปล่า
ใช่สวัสดีค่ะแม่แจ๋ว
ใช่ไหมคะ
สวัสดีเหมือนละครเลย
แม่แจ๋วไงงั้นเข้าไปในนี้ แม่
แม่ทำไมยืนคนเดียวอ่ะ
ฮะอ๋อพอดีลูกๆเขาออกไปข้างนอกค่ะ
แม่ทำไมของน้อยแล้วอ่ะทำไมแม่ไม่เก็บไว้ให้เราเยอะๆอ่ะ
แม่คนนี้ใคร
พี่ธัญญา
พี่ธัญญาคนนี้ใครคะคนนี้ใครคะพี่อันนี้ใครคะ
ใคร
แกล้งแล้วแกล้งแล้วแกล้งแล้ว
นิสัย